สวัสดีทุกคนนะ วันนี้เราจะมาสอนทำขนมไทยชนิดหนึ่งที่มีชื่อเรียกว่าบัวลอยยังไงล่ะ ถ้าอย่างนั้นพวกเรามาทำความรู้จักกับขนมบัวลอยกันก่อนดีกว่า ขนมบัวลอยของไทยนั้นเป็นของหวานที่ทำรับประทานกันในอาณาจักรไทย มีเอกลักษณ์ด้านวัฒนธรรมประจำชาติ คือ มีความละเอียดอ่อน ประณีตในการเลือกสรรวัตถุดิบ วิธีการทำที่พิถีพิถัน รสชาติที่หอมหวาน สีสันที่สวยงาม รูปลักษณะชวนรับประทาน ตลอดจนกรรมวิธีการรับประทานที่ประณีตบรรจงของขนมแต่ละชนิด ซึ่งยังแตกต่างกันไปตามลักษณะของขนมชนิดนั้นๆอีกด้วย ขนมบัวลอยเป็นขนมที่มีมาอย่างช้านาน คนไทยทั่วทุกภูมิภาคต่างรู้จักกันเป็นอย่างดี และในแต่ละพื้นที่ก็จะมีเคล็ดลับ และมีสูตรที่แตกต่างกันออกไป เป็นขนมหวานที่อยู่คู่สำหรับกับข้าวไทยมาตั้งแต่ครั้งโบราณ โดยทั่วไปแล้วประชาชนจะทำขนมบัวลอยในงานเลี้ยง นับตั้งแต่การทำบุญเลี้ยงพระ งานมงคล และงานพิธีการ วัตถุดิบการทำที่กลมกลืน พิถีพิถันในเรื่องรสชาติ สีสัน และความสวยงาม กลิ่นหอม รูปลักษณะชวนรับประทาน ตลอดจนกรรมวิธีการรับประทานขนม ประวัติและที่มาของขนมไทยนั้น ส่วนใหญ่ว่ากันว่ามาจากตำรับการคิดค้นของท้าวทองกลีบม้า หญิงสาวผู้เป็นหัวหน้าแม่ครัว ขนมหวานในสมัยอยุธยาตอนปลาย ราชินีแห่งขนมไทย ที่ละครเรื่องบุพเพสันนิวาสก็ได้นำประวัติของท้าวทองกลีบม้ามาเล่าเรื่องด้วย แต่ก็มีขนมหวานอีกหลายชนิดที่คาบเกี่ยวกับวัฒนธรรมหลากหลายชนชาติ อย่างเช่นบัวลอย ซึ่งก็ไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นการคิดค้นของไทยหรือเปล่า เพราะชนชาติใกล้เคียงแถบตะวันออกตั้งแต่ประเทศจีนลงมาถึงแหลมมาลายู ก็มีขนมหวานหน้าตาแบบบัวลอยอยู่ทั่วทุกท้องที่เต็มไปหมดเหมือนกัน ทีนี้พวกเราก็รู้จักกับขนมบัวลอยกันแล้ว งั้นต่อไปเราไปดูวัตถุดิบในการทำกันเลยดีกว่า
บัวลอยเจ้าเพื่อนยากทำไมจากข้าเร็วเกินไป บัวลอยไปอยู่ที่ไหนเคยรู้บ้างไหมนกคิดคำหนึ่งถึงบัวลอย บัวลอยเขาเป็นชายหนุ่มตาเลหลังงุมเดอเดอดาดา รูปร่างแม่ไม่โซภาจิตใจล้ำฟ้าดังสมยาบัวลอย เป็นเพื่อนคุยยามเพื่อนว่าเว เป็นพ่อครัวยามเพื่อนหิวโหย เป็นหมอใหญ่ยามเพื่อนโอดโอย หายุกยามารักษาบรรเทา บัวลอยถึงวัยเกณฑ์ทหารพิกลพิการยังมีหนึ่งประเภทสอง อาสารับใช้ชาติพี่น้อง หัวใจคับพองกล้าหาญอดทน เป็นคนหนักเอาเบาสู้ อุตส่าห์มานะถ่อมตน ช่วยเหลือเพื่อนเพื่อนๆทุกคน ร่วมแต่ทุกข์สุขไม่สนใจ
Espoir est un plat bien trop vite consommé. À sauter les repas, je suis habitué. Un voleur solitaire et triste à nourrir. Un jeu si amer, je ne peux réussir.
บัวลอยเจ้าเพื่อนยากทำไมจากข้าเร็วเกินไป บัวลอยไปอยู่ที่ไหนเคยรู้บ้างไหมโลกคิดคำหนึ่งถึงบัวลอย